สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาอีกครั้งกับรายการกล้าดี Variety ทางช่อง DMC ช่องนี้ช่องเดียว เรายังคงอยู่ในเรื่องราวของละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่องแชมป์ชีวิตครับ วันนี้เราทีมงานทุกคนเดินทางมากันถึงมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ ที่คณะนิติศาสตร์ เพื่อมาสัมภาษณ์และพูดคุยความรู้สึกต่างๆ มากมายจากน้องตุ๊กพิเชษฐ์กองการ ซึ่งเป็นนักแสดงนำในละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่องแชมป์ชีวิตครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยครับจากปากน้องตุ๊กพิเชษฐ์กองการครับ
ไปทำงานกับพวกเราครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกประทับใจนะครับประทับใจทีมงานทุกๆคนฮะ มีน้ำใจดีมาก
ก่อนหน้านี้ น้องตุ๊กเล่นเรื่องอะไรมานะภาพยนตร์ใหญ่เลยเรื่อง
เรื่องครูบ้านนอกครับ
ครูบ้านนอกคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ตอนนี้มีเป็นซีดีจำหน่ายแล้ว
มีครับใช่
เนาะเป็น DVD เป็นซี
ครูเคยนึกใฝ่ฝันอะไรไว้มากที่สุดคะ
ความใฝ่ฝันของผมก็คือ ผมจะไม่เป็นเพียงเรือจ้างสำหรับเด็กนักเรียนเท่านั้น ผมจะเป็นเรือที่รับส่ง และช่วยเหลือคนที่จะจมน้ำตายทุกคนเลย
ภาพยนตร์เรื่องนี้ไปชมมาเหมือนกันโอ้โหสนุกมากจะเล่นครั้งแรกเนาะเรื่องครูบ้านนอกเล่นได้ดีมาก
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับแกะกล่องเลย
ก่อนที่จะคัดหาคนจะมาเล่นเป็นนักมวยแชมป์ชีวิตเป็นตัวแทนของไอ้โบ้เนี่ยเอาใครดีวะที่ต้องแบบ สามารถแบบถ่ายทอดชีวิตของคนอีสานแล้วก็สามารถเป็นนักมวยได้ด้วยเราก็มาเจอเพชรในตม นอกจากเราจะต้องหานักแสดงที่มีความสามารถด้านการแสดงแล้วเนี่ยก็ต้องพูดอีสานได้เป็นธรรมชาติด้วยใช่ไหม
ครับใช่แล้ว
แล้วก็ต้องชกมวยด้วย
ครับ
ก่อนที่จะฟังอื่นๆเลยผมจะเล่าความประทับใจของน้องตุ๊กคือพอทราบว่าจะต้องเล่นละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่องแชมป์ชีวิต นี่เขาไปเรียนชกมวยไทยมาใช่ไหม
เรียนมาแต่ว่าคอร์
ทั้งมวยไทยมวยสากลเป็นไง
สสั้นๆคอร์สสั้นๆครับ
สนุกไหม
ก็ถามว่าสนุกไหมสนุกมาก แต่ว่า
เต็มที่มาก
ก็ร่างกายเรายัง
ยังไม่พร้อมนะคือยังไม่ฟิต
ไม่พร้อมกับนักมวยครับ
ยังไม่ฟิต
นักมวยมันต้องฟิตมากครับฟิตแบบเต็มร้อยนักมวยแต่เราก็แบบไปใหม่ๆครับ
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่ครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ชม คราวนี้เรามารู้จักชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัว และชีวิตทางบ้านของน้องตุ๊กพิเชษฐ์กองการกันครับว่าชีวิตของเขาเป็นอย่างไร
ติประจำใจหรือมีแนวคิดแนวทางในการดำเนินชีวิตไหมว่าทำงานด้วยเรียนก็ได้เวลาเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนหรือว่าอยากจะทำกิจกรรมอะไรก็เต็มที่กับสิ่งที่เราทำได้คติสิ่งเหล่านี้มาจากใครบ้าง
ครับ มาจากคุณแม่ครับ
อ้าวเล่าเลยว่าคุณแม่สอนอะไรบ้าง
คุณแม่ก็ คอยพร่ำสอนตลอดนะครับตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆมาก็สอน
อืม
แกจะสอนประจำสอนทุกวันนะครับ สอนให้เป็นคนอดทนนะฮะ
อืม
แล้วก็ อย่าท้อถอยกับอุปสรรคข้างหน้าครับบางทีผมมาอยู่กรุงเทพเนี่ย ก็เหนื่อยท้อ แต่ว่ากลับบ้านบ่อยมากเพราะกลับหาครอบครัวหาแม่หาพ่อ
เออ ก็คือพลังจะถูกชาร์จแบตเตอรี่
เติมพลังใช่แล้วครับใช่แล้ว
อ๋อ
แม่ให้กำลังใจตลอดเวลาเลยแล้วก็ ทุกวันนี้มาถึงทุกวันนี้ก็คือได้มาจากครอบครัวครับ
อืม
ที่สำคัญนั่นคือคุณแม่
เขาเป็นต้นแบบยังไงให้กับเราบ้างไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เขาเป็นต้นแบบความอดทนหรือเป็นต้นแบบด้านต่างๆทำให้เราต้องคิดถึงเขา
ความอดทนและก็ความพยายาม
อืม
ไม่เคยยอมแพ้กับอุปสรรค
อ๋อถ้าพูดถึงตัวเองที่บ้านเนี่ยคิดว่าที่บ้านเนี่ยอยู่ในฐานะประมาณไหนเป็นชาวนาหรือเป็นลูกเศรษฐีอยู่ใน
ประมาณ ก็ตอนนี้ก็ยังมี
เมืองใหญ่ในกาฬสินธุ์
เป็นชาวนาครับชาวนาทำไร่ทำนาเหมือนกับชาวบ้านอื่นเขาก็
อืม เออ
ฐานะก็ปานกลางครับ
อืมแล้วเห็นแบบอย่างคุณแม่คุณพ่อที่มีความอดทนในการทำงานทำมาหากินอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ได้รวย ใช่ใช่แล้วครับเห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยเราก็เคย
อืม
ทำกับเขาด้วย
อ๋อเคยทำให้ดีเหรอหรือทำเหมือนเขาทำดีๆเหมือนเขา
เคยทำทุกอย่าง ทำดีๆครับดีๆเหมือนท่านนะครับเหมือนคุณแม่ครับเหมือนแม่
อ๋อเออเช่นอะไรบ้างเช่นอะไรบ้าง
ก็ทำทุกอย่างที่แม่ทำอะแม่แต่ก่อนเนี่ยทำกับข้าวข้าวแกงขายตามตลาดนัด
อ๋อ
ก็ เลิกเรียนมาก็รีบกลับไปช่วยแม่ทำ
อ
ทุกอย่าง
ืม
ตอนเด็กๆก็พ่อมีรถแทรกเตอร์คันใหญ่ก็ขับรถแทรกเตอร์กับพ่อรับจ้างอย่างเงี้ยครับ
โอ้ขับรถแทรกเตอร์ด้วย
ตั้งแต่อยู่ป.3 ครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
เพิ่งมาหยุดขับตอนอายุ18 ปีม.จะขึ้นปี 1จะขึ้นใช่ขึ้นปี 1
ม .5 ม .6 อะเนาะจะเรียนมหาวิทยาลัยอืม
ใช่แล้วครับ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป น้องๆเด็กดีวีสตาร์ทั่วโลกตั้งใจฟังกันให้ดีนะครับว่าพี่ตุ๊กจะสามารถจดจำคำสอนและประทับใจในคำสอนของคุณพ่อคุณแม่อย่างไรบ้าง จะได้สะท้อนถึงชีวิตเราได้ด้วย ลองไปฟังกันดูครับ
ที่สำคัญเลยก็เป็นคนดีครับ
อ
เป็นคนดีอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็อย่าทำให้สังคมเดือดร้อนครับ
ืม อืม
อันนี้ผมก็ยึดถือมาตลอดเลย
เขาบอกไปว่าคนดีต้องทำอะไรบ้าง
คนดีนะครับ
คำว่าคนดีเออเด็กเดี๋ยวเด็กเด็กฟังไม่รู้ว่าเออบอกฉันให้ทำดีทำดีทำดีแล้วมันเป็นยังไงทำดีเออ
ทำดี
ที่พ่อกับแม่บอก
ครับก็อย่างแรกก็สิ่งเสพติด อย่าไปยุ่งเลยอย่าไปมั่วเลยใช่ครับ
อืม ห่างไกลจากยาเสพติดอืม
อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องเลย
อืมใช่ใช่
ยาบ้ายาอะไรอ่ะบุหรี่ก็หลีกเลี่ยงได้ก็น่าจะหลีกนะ
ก็ควรจะหลีกเลี่ยงไปเลยนะเออ
ใช่ฮะ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้มี พวกสิ่งเสพติดด้วยนะครับผม
สิ่งเหล่านั้นมาอยู่กับตัวเราเลยอ๋อ
บุหรี่ก็ไม่ได้ดูดไม่ได้สูบครับ
เออที่บ้านอยู่ใกล้ชิดกับวิธีการทำบุญไหมเออ
ใกล้มากครับ
เป็นยังไงเอาเล่าสิว่าทำไมถึงคิดว่าตัวเองใกล้มากใกล้เพราะอยู่บ้านใกล้วัดแต่ไม่ไปทำบุญหรือว่าบ้านอยู่ไกลแต่ไปทำบุญเออ
มันก็ทั้งสองอย่างบ้านใกล้วัดด้วยแล้วก็
เราก็ไปด้วยเออเอาเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ไปด้วยครับ คุณแม่เนี่ยคุณแม่เขาก็ทำทุกวันทำบุญทุกวันเลยใส่บาตร
อืมเช่นทำอะไรบ้างใส่บาตร
ทุกวันทุกเช้าเลย
อืม
แล้วก็บางทีลูกชายอยู่กรุงเทพบางทีก็ไม่มีเวลาไปทำบุญเขาก็ทำเผื่อลูกด้วย
อ่า อ๋อ
ส่งจิตอธิษฐานถึงลูกด้วยเป็นประจำครับ
เออ
ครับผมพ่อเขาก็เข้าวัดเป็นประจำเป็นมัคคทายกเป็นอะไรของเขาอะ
เออดีจังเลย
ครับ
แล้วเราได้ซึมซับอะไรจากที่พ่อเราเป็นมัคคทายกหรือจากที่แม่ใส่บาตรทุกๆเช้าไหมเป็นยังไงบ้าง
ได้เยอะครับซึมซับ
พี่ชอบอันนี้ ที่บอกว่าแม่รู้ว่าลูกอยู่กรุงเทพแล้วก็มีเวลาไปทำบุญใช่ไหมแม่ก็ทำแล้วก็โทรมาบอกหรือเล่าให้ฟังอ่ะแล้วเรารับรู้ยังไงรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ใช่ใช่ผมก็
อนุโมทนาบุญกับแม่
ใช่ยกมืออนุโมทนาบุญนะครับ
เออเอออย่างนี้ก็ดีนะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องไปทำเองด้วยนะ
จะมีเวลาก็ไปครับมีเวลาก็ไปมีเวลาก็ชวนเพื่อนชวนพี่ไปครับแถว
เออ
แถวที่พักครับ
อ๋ออ่ะแล้วอย่างพ่อเป็นมัคคทายกอยู่ที่วัดในบ้านเราอย่างเงี้ยได้มีโอกาสไปช่วยพ่อบ้างไหม
ก็เป็นแบบพ่อเขาก็ ไม่เชิงเป็นแบบ
เขานำสวด
ใช่ใช่เป็นผู้นำ
อ๋อนำสวดนำกราบพระอ๋อ
ของชาวบ้านนะครับ
เห็นพ่อทำอย่างนั้นรู้สึกยังไงอายไหม
ไม่อายไม่อายนะ
อุ้ยเพราะว่าฉันเป็นคนนำสวดมนต์อะไรไม่อาย
ไม่อายครับผมไม่อายผมรู้สึกภูมิใจด้วยซ้ำ
เออรู้สึกยังไงบ้าง อืม
ที่แบบ คนคนหนึ่งก็ยังไม่อายุมากเท่าไหร่ สามารถนำพี่น้องอ่ะทุกคน
ในหมู่บ้านของเราอืม
ในหมู่บ้านเลยในหมู่บ้านตำบลเป็นผู้นำเขาได้นำส่วนต่างๆ
เออ
ผมภูมิใจนะ
อุ้ยดีดีสาธุแต่ว่าเด็กสมัยนี้ไงเขาจะอายแบบว่าแค่เขาจะเข้าวัดเขาก็อายแล้วยิ่งถ้ามารู้ว่าพ่อไปทำงานช่วยวัดช่วยพระศาสนาก็จะอายไงเออแต่ว่าอย่างนี้ดีจริงๆน้องๆไม่ต้องอายนะครับเด็กโดยเฉพาะเด็กดีบีสตาร์เข้าวัดเป็นปกติอยู่แล้วแล้วยิ่งเอาพ่อเอาแม่เราเข้าวัดด้วยยิ่งดีมากเลยเนาะ
ครับ ครับ อืม ครับ ใช่แล้วครับผมว่าครับ
เอออย่างนี้มัน
มีเวลาก็ตามแม่ไปก็ดีนะเด็กๆครับผมว่า
อืม อ้าวแล้วทีนี้ใครไปเจอให้มาเล่นหนังเรื่องแรกครูบ้านนอกเนี่ยไปทำยังไง
เรื่องแรกเหรอครับ
อยู่ในวัดในวาดีๆเอออยู่ใกล้วัดใกล้วาดีๆกระโดดออกมาจากรั้ววัด
เอาอย่างนี้เลยตอนเด็กๆอะผมเป็นเด็กบ้านนอกมากอะคนหนึ่งแต่ว่ามีความใฝ่ฝัน
เออ อยากเป็นดาราเออ
อยากเป็นดารา
เป็นปกติ
ตัว ตัวก็ไม่ดูดีครับ
เออ
ไม่หล่อไม่ได้ perfect แต่ว่ามีความใฝ่ฝัน วันนั้นอ่ะบังเอิญพอดี ไปเรียนที่มหาลัยกาฬสินธุ์นะครับ
อืม
ก็ พักเที่ยง ออกมากินข้าวกับเพื่อนอ่ะ
อ่า
ก็ไปเจอ ใบประกาศรับสมัครใบเล็กๆ A4 ครับ
เออ
ติดข้าง
ข้างบอร์ด
ไอ้ข้างตู้โทรศัพท์สาธารณะ
เออ
ก็เข้าไปอ่านดูใบอะไรวะเนี่ย ก็เข้าไปอ่านดูเขาประกาศรับสมัครพระเอกหนังครูบ้านนอก
อืม
คุณสมบัติก็หนึ่งส่วนสูง170 เซนติเมตรขึ้นไป
อ่าได้แล้ว
สีผิวต้องดำแดงหรือสีแทน
อ่าได้แล้ว
ครับผมก็ได้ แล้วก็ ร้องเพลงเล่นกีตาร์ได้บ้าง
อืมเราได้หมดเลย
ก็ได้แล้วก็ สามารถพูดอีสานได้
โอ้ได้อยู่แล้วแมนคัก
ก็ได้หมดแล้วครับ character ก็ตรงเป๊ะ
เออ
ก็
ก็เลยไปสมัครเหรอ
ไปสมัครดูลองดูครับ
ไม่ค่อยมาสมัครที่กรุงเทพเหรอหรือว่าส่งใบสมัครไป
เขาพอดีเขาตั้งกองที่โน่นนะฮะตั้งกองที่กาฬสินธุ์
อ๋อคือเขาเอากองแล้วก็ไปหาดาราหาพระเอกที่นั่น
ใช่ใช่ไปหาตายดาบหน้าเลยอย่างเงี้ย
โอ้ย
<laughs> ถือ
<laughs> ไม่
ว่ามันโชคดีนะ
แล้วตุ๊กก็สุ่มไปอย่างนั้นนะ
ส่งไปครับ
เอออ่ะแล้วยังมีคนไปเยอะไหม
แล้วก็ เรื่องนี้หาก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ไปสมัคร
เอออีมอเตอร์ไซค์ห้างไปแต่
ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไปสมัคร
ไปเออเธอตลกมากอีตุ๊ก
แล้วก็บังเอิญได้คนก็มาสมัครเยอะนะมีหล่อแบบหล่อเกาหลีก็มาเยอะมากเลยครับ
เออ อ่ะเขาให้ทำอะไรบ้าง
วันแรกที่ไปก็ให้ acting บทนะเขาก็ส่งบทมาให้ผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะ
เราก็ไม่ได้เคยเรียน acting ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเออ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยผม ทำไม่เป็นสักอย่างเลย
ก็ทำตามนั้นแต่ก็ทำตามที่เรารู้สึก
ใช่
เออ
แบบมันผมทำไม่ได้อะแต่ว่าเขาอยากได้ผม
เออ เออ
เขาก็บอกว่า
เอาทำไมเขาอยากได้เรา
ก็ character ตรงน่าจะ character ตรง
อ่ะแล้วคนอื่นไม่ตรงเหรอที่ไปเยอะแยะ10 กว่าคน100 กว่าคน
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผู้กำกับ
คือเขาปิ๊งเราเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็อยู่ที่ผู้กำกับนะครับผู้กำกับชอบยังไงผมก็ไม่รู้กับทาง
เขารีบถ่ายหรือเปล่าแล้วเขาก็หาใครไม่ได้มันตั้งกล้องแล้วตุ๊ก
แล้วก็มองเขามอง <laughs> เขามอง ตาก็ฟ้าก็เปล่า
เออแล้วเธอก็เข้าใจว่าเธอตรงหมดทุกอย่างแต่จริงๆนี่ถ้าพูดมาก็ตรงตามสิ่งที่ผู้กำกับต้องการ
ครับ
แล้วยังไงเขาก็อยากได้เลยแต่เราไม่เคยเล่น
ผมไม่เคยเล่นนะครับผมก็บอกว่าผมเล่นไม่เป็นเลยนะแต่ผมอยากมาใจผมอ่ะอยากมาตังค์ให้เท่าไหร่ผมมาผมไม่เกี่ยงนะครับเรื่องตังค์เรื่องอะไรขอให้มาใจชอบนะ
เออ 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 อืม
ก็ เขาก็ทีมงานเขาก็ฝึกประมาณ2 เดือนได้ครับ
กล้องมันไปตั้งแล้วแต่ว่าฝึก2 เดือนอ๋อแต่ระหว่าง 2 เดือนเขาก็ถ่ายอย่างอื่นไปก่อนใช่ไหม
2 เดือน ครับผมก็ถ่ายไปเรื่อยฝึกหน้ากองไปด้วย
อ๋อ รอให้พระเอกเล่นเป็นว่างั้นเหอะ
ใช่ครับ
โอ้ยตายแล้ว
โห แต่ก่อนโดนว่าโดนด่า
เออ
โอ้หนักเลย
โอ้ยเล่นยังกระหินแข็งทื่อยังกระสากกระเบืออะไรอย่างนี้นะใช่ไหมมันก็จะด่ากันอย่างนี้เออจริงๆคุณผู้ชม
เออ ใช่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  ใช่ เรื่องแรกครับ
เวลา เรากำกับละครก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
ครับผม
เห็นไหมครับน้องๆเด็กดีวีสตาร์ทั่วโลกครับ ฟังเรื่องราวความตั้งใจ ความเพียรพยายาม ความมุมานะและอดทนของพี่ตุ๊กแล้ว สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ ความหวังของเราก็จะสำเร็จแน่นอนครับ คราวนี้เรามาฟังกันต่อครับว่าพี่ตุ๊กของเราได้แง่คิดอะไรกันบ้าง จากการเป็นพระเอกเรื่องแรก ครูบ้านนอกไปฟังกันเลยครับ
ก็เรื่องนี้ก็ได้แง่คิดเยอะฮะ
อืม
เกี่ยวกับการสื่อออกมาให้คนได้เห็น
สื่ออารมณ์ของความเป็นครู
ใช่ครับแล้วก็อย่างลึกซึ้งด้วยว่าครูคนที่มาเนี่ยครูพิเชษเนี่ยพี่
อืม
เขามาแบบมาด้วยใจอะ รู้ว่าสถานที่ กันดารมากแต่เขายังมา
กันดารห่างไกลความเจริญ
แต่เขามาเขาก็ ไม่ได้มาแค่สอนนักเรียนอย่างเดียว
อืม
เรามาช่วยเหลือ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านด้วยต่อสู้กับ พวกอิทธิพลนะครับต่างๆอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่แล้วก็โดนยิงตายด้วยเนาะ
ใช่สุดท้ายก็โดนยิงตายอ่ะโอ้ยแล้วขนลุกเลยนะ
เออก็นึกถึงครูคุณครูที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเราเนาะน่าสงสารมากที่ต้องไปสอนหนังสือเพราะอยากให้เด็กได้ความรู้แล้วก็ยังสอนชาวบ้านให้มีวิชาชีพด้วยโดนยิงตายนะแล้วก็ถือว่าให้กำลังใจครูแล้วกันแล้วจากเอาอย่างนี้ดีเลยพอน้องตุ๊ก
เอออันนี้ใช่ใช่ครับน่าสงสารมากเลย ใช่ครับ
ไปได้แง่คิดจากเรื่องนี้เนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงคุณครูบ้างเออจะเป็นครูของเราเองหรือจะครูทั่วประเทศก็ได้นะ
ครับผม ก็อย่างแรกก็ขอฝากถึงคุณครูนะครับ คุณครูอาจารย์ทุกท่าน
อืม
ที่เคย สั่งสอนผมมา ไม่ว่าจะเป็นตอนเด็กๆจนถึงทุกวันนี้ครับ
อืม
ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับที่ สอนให้ผมมา เป็นคนดี ในทุกวันนี้ครับผมก็ไม่ดีว่าเก่งมากเท่าไหร่ก็
คนเก่ง อืม
ขอให้ดีต่อสังคมครับผมก็ประทับใจแล้วก็ขอขอบคุณมากๆครับคุณครูทุกท่านครับ
อืม อืม
เป็นกำลังใจให้คุณครูที่อยู่
ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็เฉพาะ
หรือไปทั้ง
แล้วก็
ทางภาคใต้เนาะเออ
ภาคใต้นะครับ ที่สำคัญก็คุณครูที่อยู่ภาคใต้นะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหแต่ละวันหนึ่งเสี่ยงมากชีวิตนะครับ
อืม แต่ถ้าถึงคราวที่มันมาถึงตรงนั้นก็ให้ภูมิใจเถอะเนาะว่าเราตายในหน้าที่
ครับผม ใช่ครับ
แต่ก็อย่างว่าอยากให้บ้านเมืองเราสงบเร็วๆอย่างน้อยครูเด็กนักเรียนหรือแม้กระทั่งพระเองท่านจะได้มีกำลังใจอยู่ต่อเนาะ
ครับใช่แล้วครับ
คุยกันมาถึงตอนนี้แล้วก็ยิ่งทำให้พวกเราซาบซึ้งถึงพระคุณของคุณครูมากทีเดียวเลยนะครับ น้องๆเด็กดีวีสตาร์ทั่วโลกก็ต้องหมั่นระลึกนึกถึงพระคุณของคุณครูและทำความดีตอบแทนพระคุณครูของเรากันอย่างตลอดต่อเนื่องนะครับ
เด้อค่ะเด้อมันโอ๊ยมันอดทนเบิงมันนี่ล่ะมันสิเล่าให้ฟังอยู่
เดี๋ยว ถามหน่อยเถอะ
ตั้งแต่ป.1 ถึงป.4 ข่อยก็ย่างไปเฮียนตั้ง4 กิโลเลยนะครับครู
ดีลูก
อ๋อเหรอ
ข่อยเนี่ยสัญญาว่าข่อยสิตั้งใจเฮียนจะเฮียนตามหมู่ให้ทัน
นี่
ข่อยแข็งแรงนะครับครู
นี่ลูก
ถ้าครูใหญ่มีอะไรให้ซอยข่อยก็จะช่วยเฮ็ดทุกอย่างเลยครับ
อยู่ปีหนึ่งครับปีหนึ่ง
อืมกลับไปหาครูมัธยม
นัดกับเพื่อนใช่นัดกับเพื่อนเข้าไป
อ๋อ
วันครูครับที่โรงเรียน
อืมอืม
เรียนเดิมก็เข้าไปกราบท่านนะครับ
ครูจำได้ไหม
จำได้เยอะ
เรารู้สึกยังไงที่เห็นใบหน้าของครูแบบว่าอ้าวนายพิเชษฐ์มานี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกโอ้โหภูมิใจตัวเองอะที่แบบ เออเด็ก
เราก็เรียนจนจบนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับ ก็เรียนจบมัธยมแล้ว ก็มาทำหน้าที่แบบนี้ครับ
อืม
เป็นนักแสดง
แล้วก็
แล้วก็นะ
การเป็นนักแสดงจริงมันก็เหมือนเป็นครูอย่างหนึ่งเนาะได้ถ่ายทอดจิตวิญญาณหรือการสอนในอีกด้านหนึ่งเออใช่ใช่ก็ถือว่าเราได้เป็นลูกศิษย์ที่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอบแทนพระคุณของคุณครูแล้วก็อย่าลืมคนใกล้ตัวของเราอีก2ท่านนะครับนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเราครับ
มีโอกาสทำให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจยังไงบ้างหรือว่าได้ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
ผมอ่ะ จะตอบแทน ไม่เฉพาะเวลานะครับผมตอบแทนถ้ามี
ไม่ต้องวันพ่อวันแม่อย่างเดียวไม่ต้องปีใหม่สงกรานต์
ใช่ ใช่ครับ ใช่แล้วฮะ
ทำประจำทำอะไรบ้าง
ทำประจำทุกวันนะต้องโทรหาแม่ทุกวันนะตื่นเช้ามาตื่นเช้าตื่นสายก็ต้องโทรถามข่าวว่าเป็นยังไงกินข้าวยังวันเนี้ยแม่ทำอะไรอยู่กินข้าวยัง
อืม เออ เออ
มีตังค์ใช้เปล่าอย่างเงี้ยถ้าเรามีตังค์เราก็ มีน้อยก็โอน
เอาเราจะมีได้ยังไงเขาส่งเราเรียนหรือเปล่าทุกวันนี้หรือว่าตุ๊กทำงาน
ไม่ก็ ช่วยกันช่วยกันนะฮะผมมีผมก็ต้อง
เราทำงานไปด้วยเล็กๆน้อยๆทำอะไรเอ่ย
โอนให้ท่าน ครับครับเล็กน้อย ก็มีงานพวกตอนนี้ก็ถ่ายซิทคอมอยู่ครับถ่ายพวกซิทคอม
อ๋อ
MV ถ่าย
ก็ได้เงินอันนี้มาดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ส่งมาให้ทางบ้านด้วยเออดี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 
ครับผม แต่วันไหนที่ไม่มีจริงๆก็ต้องโทรหา
โทรไปขอ
ขอ <laughs> ธรรมดา
ตู้ ATM สามารถเบิกได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ ครับ ช่วยกันไปครับ
เอาล่ะไม่เป็นไรนะเรายังไม่จบไงเราก็ยังไม่ได้ทำงานแบบเต็มที่ 100% แล้วได้มีโอกาสกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ไหม
ใช่ใช่ ครับ กราบครับกราบ วันแม่วันพ่อ
อืม
ไปกราบเท้าวันแม่วันพ่อแล้วแต่ว่าการตอบแทนอย่างอื่นก็ตอบแทนประจำครับตอบแทนประจำเลย
อ๋อให้ความใส่ใจห่วงใยโทรไปหาดูแลอย่างนี้น้องๆก็ทำได้
ครับ แม่ ครับแม่ทำข้าวให้กินอย่างเงี้ยก็แม่ยกกับข้าวมาต้องยกมือกราบขอบพระคุณครับขอบพระคุณแม่ขอบคุณ
ขอบคุณกับโหยอดเยี่ยมมาก ทุกวันนี้เนี่ย แม่ยกมาให้เสร็จใช่ไหมลูกยังต้องชี้นิ้วสั่งอันนี้ไม่กินฉันจะกินอันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมว่าไม่น่าจะมีนะผมว่านะ
<laughs> เดี๋ยวก็จะหมดไปแล้วเพราะว่าได้ซึมซับโครงการดีๆของพวกเราไปเยอะเอาล่ะคราวนี้มาที่โครงการละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่องแชมป์ชีวิตรู้ไหมว่าที่ตุ๊กมาเล่นเนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยนะ
ครับ
คราวนี้เรามาเจาะประเด็น เจาะใจน้องตุ๊กถึงเบื้องหลังการทำงานกับทีมงานละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่องแชมป์ชีวิตกันดูนะครับว่าจะมีเรื่องราวสนุกๆอย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับฟังได้เลยครับ
ตอนแรกเลยนะที่ครูแก่นโทรหาผมใช่ไหมครับครูแก่นโทรมาก็
ใช่
เล่นแบบ ก็บอกว่าเล่น สะท้อน
ชีวิตจริง
ชีวิตของ คนคนหนึ่ง ที่ สามารถถ่ายทอดให้เยาวชนหรือว่าคน ประชาชนทั่วไป
อืม
ได้ศึกษาได้
ใช่
แล้วก็ เกี่ยวกับ ศาสนาด้วยครับศาสนาพุทธสามารถสอนคนได้ด้วย
อ่า อืม
ผมฟังแล้วผมก็คิดอยู่แป๊บหนึ่ง ต้องโกนผมจริงด้วยต้องคิดก่อนนะขอเวลาคิดก่อนแป๊บหนึ่ง
ไอ้ประเด็นที่จะมาเล่นเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับท่านผู้ชมจะเชิญใครมาแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอีกนอกจากจะต้องไปชกมวยแล้วต้องโกนหัวบวชด้วย
ฮะ โกนผมจริงๆนะครับอันนี้ผมก็คิดหนักนะแต่ผมก็
รู้สึกเว้นไปวันหนึ่งเนาะโทรกับ
วันหนึ่งครับเป็นวันหนึ่ง
เขาไปคิดก่อนว่าจะเล่นไม่เล่นพูดอีสานได้บุคลิกเป็นคนอีสานได้ด้วยแล้วก็
คิดก่อน
ต่อยมวยได้ด้วยซึ่งคนนี้มีหมด
ครับ
เหลืออย่างเดียวว่าน้องเขาจะยอมโกนหัวในฉากให้เราหรือเปล่าเพราะว่าถ้าแบบ ทำหลอกๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันไม่ใช่ไงเราอยากให้คนเพราะนี่เราถ่ายทอดเรื่องจริงนะ
ครับ ครับ
ทางทีมงานก็ลุ้นกัน24ชั่วโมงผ่านไประหว่างนั้น24ชั่วโมงคิดอะไรอยู่
ผมก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
เอาละครับคุณผู้ชมใน 24 ชั่วโมงที่น้องตุ๊กให้พวกเราทีมงานทุกคนรอลุ้นคำตอบว่าจะแสดงเป็นพระเอกในละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่องแชมป์ชีวิตให้กับพวกเราหรือเปล่า เพราะประเด็นมันคือต้องโกนผมในฉากที่จะต้องเข้าบวชเป็นพระครับเขาคิดอะไรอยู่ไปฟังกันเลยครับคุณผู้ชม
ผมก็คิดนะ
อืม
นั่งนอนคิดอยู่ครับครั้งหนึ่งในชีวิต ที่เราจะสามารถ เป็นตัวแทนของคนอื่นๆสามารถถ่ายทอด
อืม
ทางศาสนาถ่ายทอด ชีวิตคนคนหนึ่ง
อืม
ให้คนทั่วๆไปได้ดูแล้วก็เป็นเยี่ยงอย่างได้เนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็คุ้มเลยนะ
ใช่ใช่มันคุ้มมาก
ที่ มันก็เป็นละครที่ดีอะครับไม่ใช่ละครที่แบบไม่ดีต่อสังคมอันนี้ละครที่ดีต่อสังคม
อืม
แล้วก็ประชาชนก็สามารถนำไปปฏิบัติ
แล้วทำตามได้ด้วยในด้านที่ดีเนาะ
ได้ด้วย ทำตามได้ด้วยครับ ใช่ผมก็เลยตัดสินใจ
อืม
เอาก็เอาวะคิดในความคิดนะฮะมันก็แค่2
<laughs>
เดือนเองผมก็ยาวแล้ว
อืม
ก็วันนั้นก็ตัดสินใจเลย ตอนเช้าก็โทรหาครูแก่น
โอ้
ผมตกลงเล่นนะ
โอ้ดีใจมากต้องอนุโมทนาบุญกับน้องตุ๊กสาธุยอดเยี่ยมมากไม่แล้วได้ปรึกษาใครไหม
ครับ ครับผมสาธุ
ระหว่างคิดไปคิดมาเนี่ย
ปรึกษา เดี๋ยวนะปรึกษาคุณแม่
เออโทรไป
ปรึกษาคุณแม่
คุยกับคุณแม่ที่กาฬสินธุ์
ครับ
เออแม่ว่าไงบ้าง
แม่บอกว่า ผมก็โทรไปแม่เนี่ยผมจะมีละครเล่นนะแต่ว่า ละครเขาอ่ะต้องโกนผมจริงนะ
เออ
มันแต่ว่าละครเขาเนี่ยดี
อืม
มันก็เป็นตัวอย่างของเยาวชนตัวอย่าง ให้สังคมได้ดูกันนะฮะ
อืม
เขาก็แม่ก็ เอาสิลูก
อืม
มันดีก็เอาเหอะผมมายาว2 เดือนก็ยาวแล้ว
ใช่ใช่อืมคิดดีคิดดี
ผมอ่ะ ครับผม
ก็เลย
ก็เลยตัดสินใจครับ
ได้เล่นเลยอืมมากองถ่ายวันแรกเป็นไงบ้าง
ครับ กองถ่ายวันแรกอ่ะก็รู้สึก
เหมือนมาวันแรกต้องไปเข้าฉาก ซ้อมมวยเนาะ
ก็ซ้อมมวยครับมาวันแรก
เอออยู่ที่บึงใช่ไหมตรงนั้นเออ
ใช่แล้วครับ วันแรกก็ไปวิ่งเลย ใส่เสื้อ
ชุดลดน้ำหนัก
ใช่
เออเป็นไงบ้างเจอกองถ่ายครั้งแรก
วันนั้นมา ก็กองถ่ายประทับใจประทับใจกองถ่ายครับแต่ว่า
งงง
ผมวันนั้นก็ มาสายนิดนึง
อืม
ไป วันแรกเลยก็ฉากนั้นก็หนักนะไปวิ่งครับวิ่งใส่เสื้อ
ใส่เพราะว่าในฉากก็คือจะต้องลดน้ำหนักเออ
ลดน้ำหนักด้วย ใช่ครับ เหงื่อก็ออกเยอะโหเรา
เออเหงื่อเยอะมากเรียกว่าถอดเสื้อมาเป็นน้ำเลยนะเออ
ข้าว ก็ยังไม่ได้กินข้าวยังไม่กินโหเหนื่อยแต่ว่าชอบไงชอบทางนี้แล้วก็ชอบ
โหดมาก เออ
ครับกว่าจะได้ถ่ายทำกันหลังจากที่น้องตุ๊กรับปากกับทีมงานว่าจะมาร่วมแสดงเป็นพระเอกให้กับพวกเราเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะครับเหลือเวลาก่อนถึงวันถ่ายทำไม่กี่วันน้องตุ๊กของเราก็ต้องสละเวลาไปเรียนชกมวยทั้งมวยไทยและมวยสากลครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างเราต้องไปฟังจากปากน้องตุ๊กกันเองนะครับว่าเหน็ดเหนื่อยและยากลำบากแค่ไหน
ครูอ้อย
โอ้โหพี่อ้อยจิรวดีของเราไปสอน
จิรวดี อันนี้ครูอ้อย เขาก็โหให้ acting เยอะมา
ไม่รู้สึกท้อเลยไหนฉันจะต้องโกนหัวเนี่ยต้องมาเรียน
มากเหมือนกัน
acting ทำไมฉันไม่ไปถ่ายแล้วได้ทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ย
คำว่าท้อไม่มีแล้วครับว่าผมชอบ
โอ้ใช่เพราะ
ทางเนี้ย
พ่อแม่สอนให้อดทน
ครับ
ดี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 ไม่แล้วพอไปเรียนชกมวยได้เรียนรู้อะไรบ้างตอนที่ไปเรียนชกมวย
ก็ ไปเรียนเขาก็พาไปเรียน
มวยสากล
ฟรีสไตล์ ครับ การป้องกันตัว
แต่ว่าตุ๊กจะต้องมาเข้าฉากมวยไทยแต่ไปเรียนมวยสากลก่อนใช่ไหม
ครับใช่แล้ว
ก็คือมันมีวิธีชกไม่เหมือนกันนะมันจะตั้งการ์ดฟุตเขาเรียกไม่เหมือนกันมวยไทยมวยสากล
ใช่ footwork ท่ายืนท่า act ท่าครับ
แล้วก็มาได้
หลายท่าเหมือนกัน
ทริคมวยไทยที่หน้างานเลย
ครับ
เนาะก็สนุกดีอ่ะถ่ายมาจนโอ้โหวันนั้นถ่ายจนกว่าจะเสร็จก็ 4-5 ทุ่มแล้วปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่เขามีการทำรัฐประหารจำได้ไหมที่พวกเราต้องรีบถ่ายให้กับถ้าใครเสร็จกลับหลัง4
อืม
ทุ่มเนี่ยมันไม่ได้ไงเขาจะปิดถนนปิดการอุปท้วงแต่เราก็อึดเนาะ
ครับครับ อืม
ทำกันจนถึง4 ทุ่ม ถ่ายกี่วันจำได้ไหม
2 วันสองวัน
2 วัน 2 วัน 1 คืนเนาะ
ครับใช่
ประทับใจฉากไหนมากที่สุด
ผมอะประทับใจ ฉากที่ โกนผมแล้วก็ไปนั่งต่อหน้าแม่ครับ
อ๋อ
แล้วก็น้ำตาก็ไหลๆฟังคำขอขมาใช่
คำขอขมา
แล้วก็ได้ยินเสียง ฉากที่แม่รับโทรศัพท์ได้ยินเสียงลูกอะก็รู้สึกประทับใจ ดูแล้วซึ้งอะครับขนลุก ดูแล้วทุกครั้งอะครับ
เนาะ ปลื้มไปด้วยเนาะโอ้โหถ้าคุณผู้ชมได้ชมฉากนี้เป็นฉากใกล้จะจบด้วยเนาะ
ปลื้ม ครับ ใช่ใช่
นึกถึงว่าข้างหน้านี่เป็นแม่น้อยโพงามแล้วก็ข้างในเราก็นึกถึงแม่เราไปด้วยถ้าเราได้มีโอกาสทำ
ครับ ใช่ใช่
แล้วฉากไหนถ่ายยากที่สุด
ฉากไหนถ่ายยากที่สุด
ที่บอกโอ้ยเหนื่อยมากอะไรเงี้ย
เหนื่อยมากก็เป็นฉากชกมวยชกมวยว่าผม
ชกมวยใช่ไหม
จริงๆผมไม่เคยชกมวยมาเลยแต่ว่า
เอาเหรอจริงหรือเปล่าตุ๊ก
ไม่เคยชกมวยมาเลยแต่เป็นนักกีฬาฟุตบอลนะครับเป็นนักฟุตบอล แต่ก่อนก็เป็นนักกีฬาทีมจังหวัด แต่ว่าเราก็ไม่ใช่นักมวยอะครับมาแล้วก็มาต้องมาต่อสู้กับคนอื่นเขาใช้กำลังเต็มตัวฮะ
คุณผู้ชมจะบอกว่าฉากที่ถ่ายทำกันตอนชกมวยเนี่ย
ครับ
เราชกกันติดต่อกัน3 ชั่วโมง
ใช่ครับ
เรียกว่าแบบ นักมวยมืออาชีพยังไม่ได้ชกขนาดนี้นี่ชกคนนี้ล้มอ่ะเปลี่ยนอีกคนนึงเอาคนอื่นขึ้นไป
นัก นักมวยมืออาชีพก็ชกแค่3 นาทีอะ
แล้วก็พักเบรก
ชก ยกละ3 นาทีแล้วก็พักเบรก
แต่เราไม่มีพักเราถ่ายยาว3
เออ
ชั่วโมงตุ๊กแบบชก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 อ้าวเปลี่ยนคนขึ้นไปเอาชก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 ต่อไปทำแกล้งแพ้ต่อไปทำแกล้งชนะต่อไปชกแล้วเหนื่อยชกแล้วแพ้โอ้โห3
ครับ
ชั่วโมงคุณผู้ชม
ครับ
เพราะว่าเราเบรกไม่ได้เนื่องจากว่าเราต้องรีบกลับบ้าน
อืม
เขาจะปิดถนนตอนนั้นโอ้โหรัฐประหารกันน่ากลัวมากถนนในกรุงเทพทั้งหมดปิดหมดเลยโอ้โหแต่บอกว่าเราได้ภาพมาคุ้มมากเลยเนาะ
ใช่แล้วใช่แล้วครับ ใช่
ตัวเองเห็นภาพของตัวเองที่ตัดต่อเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่เราได้ทุ่มไปตรงนั้น
รู้สึก คุ้มค่าเหนื่อยนะคุ้มค่าเหนื่อยที่เรา
อืม
เราเหนื่อย2 วันเต็มๆ
อืม
ทั้งตอนเช้าแล้วก็ ยันค่ำอ่ะ
แล้วก็มืดแล้วก็อีกวันนึงก็เช้ายันมืดเลย
ใช่ครับรู้สึกว่าภูมิใจน้อยออกมาแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานฝ่ายตัดต่อด้วย ทีมงานในหลายท่านด้วย
อืม
ออกมาแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจครับที่ออกมา
ใช่ครับ อืม
ได้เป็นละครเรื่องหนึ่งแล้วก็เนื้อหาสาระมันเข้มข้นนะครับ
อืม
ครั้งนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ และครั้งหน้าติดตามชมรายการกล้าดี Variety ทางช่อง DMC ช่องนี้ช่องเดียวให้ได้นะครับ เราจะได้นั่งฟังเรื่องลึกๆ ของน้องตุ๊กพิเชษกองการกันต่อครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้ยังด้อย น้อยการศึกษา หัดเขียนเพียรอ่าน มันท่องตำรา ความรู้ได้มา ใช้ประโยชน์ต่อไป